ครับผมสวัสดีครับอุทยานบ้านสวนนะครับผม ยามเช้าๆหลังจากฝนตกเมื่อวานนะครับตอนช่วงค่ำ วันนี้ก็อากาศดีครับผมสดชื่นมา ดูกันตรงที่สะพานนี่แหละครับผมสะพานไปเกาะไก่ เกาะไก่ผมเปลี่ยนแปลงเยอะแต่ยังไม่ให้ดูรอดูในคลิปต่อไปนะครับผม นี่ทั่วบ้านทั่วสวนครับวันนี้ชุ่มชื่นครับ โอ้เย็นตา ก็ดีครับผมจะได้ไม่ต้องรดต้นไม้อีกหลายวันอยู่ เราจะได้มีเวลาทำงานอย่างอื่น ครับแต่ว่าเช้านี้มันมีอะไรดีๆแปลกๆที่ผมจะให้ดูครับเดี๋ยวไปดูตรงสะพานนี่แหละ นี่ตรงสระน้ำ เดี๋ยวไปดูกัน ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับนี่ ไม่เห็นผมก็ต้องลงไปในน้ำ จืดจืดจืด ไปดูฝั่งนี้ก่อน ไม่น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวผมจะลองซูมดู ปึ๊บ เห็นอยู่เห็นอยู่หน่อยหน่อยเดี๋ยวผมจะซูมมา ปึ๊บใน ก็คือ ฝูงของ ลูกออส ลูกออสนะครับผมลูกออสที่เกิดจากคางคก หลังจากฝนตก ช่วงก่อนมีฝนนิดนึงปรอยๆก็ได้ยินเสียงคางคกเขาแบบ เขาอะไรผสมพันธุ์กัน นี่แต่เนี้ยอยู่เต็มห้วยเต็มบ่อเต็มสระนี่เลยครับ นี่สระ เขาแบบ อยู่เต็มอ่ะ นี่เต็มทางนี้ด้วย ทางนี้ โอ้ครับดู ดำแม่มเลยโอ้ อาจจะเป็น ร้อยล้านพันล้านตัวละมั้งครับ โอ้โหมันดำมืดเลย เดี๋ยวผมจะซูมไปดูใกล้ๆก่อน ผมไม่ต้องลงน้ำนะ โอ้โห นี่ โอ้ ก็อย่างเงี้ยครับธรรมชาติว่าเราเจอมันก็รู้สึกแบบ ธรรมชาติยังอยู่กับเราครับ ก็เป็นความรู้ด้วยส่วนหนึ่งครับเพราะว่าถ้า ลูกอ๊อดของ กบจะสีอีกสีหนึ่งอันนี้เป็นของคางคก เป็นสีดำๆนี่แหละ แล้วก็แปลกครับทุกปีเห็นเยอะๆเสร็จก็ค่อยๆหาย ไม่กี่วันเดียวก็หายไปหมดจากบ่อจากสระ กลายเป็น ลูกคางคกหรือไม่ก็โดนปลากินหมด ก็เห็นปลาเขากินอยู่นะครับนี่วับๆอยู่ ยังเป็นลูกออดอยู่ นี่เห็นไหมเต็มยาวรอบเกาะเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น โอ้ ร้อยล้านตัวพันล้านตัวแล้วมั้ง ก็คิดดูนะครับเนี่ยขนาดแค่ตรงนี้เนี่ย โอ้เจียวจ้าวเจียวจ้าว โอ้ยเต็มไปหมด นี่ครับตื่นมาเช้าๆไม่มีอะไรก็ หาดูความแปลกเป็นความรู้ใหม่สำหรับ คนที่ยังไม่เคยเห็นหรืออาจจะ อยู่ในเมืองนานไม่ค่อยได้เจอธรรมชาติแบบนี้ก็ได้สัมผัสแล้วครับ สำหรับเด็กๆใหม่ๆก็จะได้รู้จักลูกอ๊อดของคางคกอาจจะเป็นสีดำครับผม นี่สีดำตัวเล็กๆอย่างนี้แหละ เสียดายครับไม่ได้ถ่ายตอนไอ้เป็นฟอง เป็นไอ้นั่นอะเป็นไข่ที่เขาผสมพันธุ์กันเสร็จ ว้าวครับสดชื่นครับผมเช้าๆนี่ ปึ๊บ พรุ่งนี้สดชื่นพ่อก็เริ่มห่อฝรั่งละ ฝนมาก็โอ้โหมะม่วงดกครับปีนี้นี่เดี๋ยวดูก่อน มะม่วงผมดกอยู่ หลายต้นเลยครับปีนี้ โอ้ฝูงนกบินเช้าๆเต็มเลย ไก่ก็หาเขี่ยปลวก เป็นอาหารธรรมชาติไปโอ้ชิวอันนี้ผมยืนอยู่กลางเกาะนะครับตรงสะพาน นี่เช้าๆในสวนสดชื่นร่มรื่นครับช่วงเช้า ถ้าได้ฝนมาก็จะเป็นอย่างนี้แหละบ้านๆเราธรรมชาติเรา นี่กล้วยก็เริ่มเขียวขึ้น กล้วยนี่เร็วมากเลยครับเจอน้ำคืนเดียวนี่เปลี่ยนแปลงเร็ว มันก็นุ่นครับผมนุ่นเต็มไปหมด ยังไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บหรอกปีนี้ ไม่มีเวลาได้เก็บครับ ก็โอเคครับสำหรับเช้าๆอย่างนี้นะครับ ผมมาดูการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดูสังเกตธรรมชาติกันที่อุทยานบ้านสวนนะครับ เป็นประจำทุกปี ก็เดี๋ยวช่วงสายๆมีงานอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรู้อะไรก็เดี๋ยวมีให้ดูต่ออีกครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ขอสวัสดียามเช้าครับอุทยานบ้านสวนครับกับบรรยากาศ เย็นสบายพร้อมกับสิ่งธรรมชาติที่ให้เราดูคือลูกอ๊อดนะครับผมลูกอ๊อดคางคกครับผมอุทยานบ้านสวนสวัสดีครับ